คลิปนี้แอดมินนำข่าวสารจากสมาคมธนาคารไทยมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ย้ำว่ามาจากสมาคมธนาคารไทย ซึ่งได้มีการออกประกาศหรือว่าออกหนังสือนะครับ ถึงสมาชิกธนาคารพาณิชย์ ของไทยทุกแห่งนะครับ ให้เตรียมพร้อมการ โอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ย้ำนะครับว่าเฉพาะมาตรา 33 และอยู่ใน 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มที่อยู่ในประกาศฉบับก่อนหน้านั้นก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ เฉพาะ 10 จังหวัดนี้เท่านั้น ส่วน ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา รอประกาศครั้งต่อไป ซึ่งกำหนดการโอนเงินนั้นนะครับ จะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม นะครับ นี่เป็น ข่าวสารจากสมาคมธนาคารไทย แล้วก็มีการลงโพสต์ไว้ในแฟนเพจ Facebook สำนักข่าวไทย ประมาณสักช่วง 11 โมงนะครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้ ส่วน อีกประเด็นหนึ่งนะครับ มี โพสต์ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนะครับ ก็คือ ทางด้านสำนักงานประกันสังคมเนี่ย เน้นย้ำว่าการสมัคร เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นนะครับ จะสามารถสมัครได้ ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ภายใน 30 กรกฎาคมนี้ แต่การชำระเงินยังสามารถชำระได้ในวันพรุ่งนี้ในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven บิ๊กซี กรุงไทยนะครับ หรือธนาคารอื่นๆ รวมถึงตู้บุญเติมนะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็รู้สึกจะมี Shopee Pay นะครับ ก็มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนที่ช่วงบ่ายๆจะมาจัดรายการสดแล้วก็สรุปเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ